แม่หนูอยากเล่นน้ำในคลอง
แม่ผมอยากเล่นน้ำในคลอง
ไม่ได้ลูกห้ามเล่นมันอันตราย
ไม่เอาหนูจะเล่นหนูจะเล่น
อืมแม่บอกว่าเล่นไม่ได้ยังจะเล่นอีกเหรอฮะ
เฮ้ยแม่หนูไม่เล่นแล้ว เอ้ยร้อนเท้าจังเลย
นี่น้องนี่น้องเอาของพี่ไปใส่ก่อนรองเท้าพี่พี่ให้เอาไปเลย
หนูขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะเย้หนูมีรองเท้าใส่แล้ว
เออเออรองเท้าให้น้องไปแล้วส่วนเราเดินเท้าเปล่า
แม่แม่จ๋าหนูอยากกินขนม
โอ้ยไม่เอานะลูกลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ไม่เอาไม่เอาหนูจะซื้อขนม
ไปเร็วๆลูกลุกขึ้นเร็วๆสิลุกขึ้นมาอายเขา
แม่แม่หนูอยากกินขนมแม่ไม่ซื้อเลย
ให้ลูกหยุดอย่าเดินมาตรงนี้
ได้แม่มีอะไรมีอะไรแม่
เฮ้ยแม่มีอะไร หายก็ดูนี่สิลูกตรงนี้มันเป็นคลอง
อ๋อโอเคค่ะแม่
ดีมากจ้ะลูก
แม่หนูอยากได้กระเป๋าขอซื้อกระเป๋าได้ไหม
โอเคลูกได้สิลูกซื้อเลย
เย่เย่เย่ขอบคุณค่ะแม่หนูหยิบไปแล้วนะ
ลูกจ๋าลูกจ๋าแม่อยากได้กระทะใบนี้
ไม่เอาค่ะแม่เดี๋ยวหนูเลือกให้เอาใบเล็กๆนี่ดีกว่า
แต่ไม่เอาไม่อยากได้ใบนี้ลูก
ไม่เอาแม่ไม่เอาเอาที่หนูเลือกนี่ไปไปจ่ายตังค์
ชีวิตมันเศร้าเพราะลูกเลือกให้ ลูกจ๋าลูกจ๋าช่วยแม่ด้วยแม่ลงไม่ได้
น้องดูนั่นสิแม่เล่นอะไรก็ไม่รู้นั่นสิแม่เล่นอะไรอ่ะ
เอายังไม่มาช่วยแม่อีกมาช่วยแม่ก่อนแม่ลงไม่ได้
โหแม่ไร้สาระจริงๆอ่ะมาน้องไปกันเถอะ
เอาลูกช่วยแม่ก่อน
เฮ้ยรองเท้าแม่นี่มันสนุกจริงๆเลย
เฮ้ยนั่นมันรองเท้าแม่เอารองเท้าแม่ไปใส่ทำไม
แม่มาเฮ้ยทำไงดีแม่เห็นเราแล้วซวยแน่ๆเลย
อีใครบอกให้ใส่รองเท้าแม่เอารองเท้าแม่คืนมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยรีบๆถอดเร็วรีบๆถอดเร็วนี่ค่ะแม่ค่ะหนูเอามาคืนแล้วนะแม่
อุ้ยมาเลยรองเท้าส้นสูงราคาแพงของฉัน
แม่แม่หนูอยากกินไอติมซื้อให้หน่อยนะอยากกินไอติมมากเลย
โอ้ยลูกดูดีๆก่อนสินั่นมันตู้ไอติมหรือเปล่า
อ้าวนี่มันอาหารหมาไม่เอาแล้วแม่
แล้วก็ไม่ดูดีๆว้ายลูกหยุดอย่าวิ่งมาตรงนี้
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว ไว้อะไรแม่
ลูกดูดีสิมันมีแต่หนามเดี๋ยวหนามจะปักเท้าลูกเอา
อ๋อนึกว่าเรื่องอะไรโอเคค่ะแม่หนูไปแล้วนะ รีบวิ่งข้ามถนนกันเถอะ
หยุดลูกอย่าวิ่งมาทางนี้
ว้ายอะไรแม่
ลูกจะรีบวิ่งมาได้ยังไงลูกต้องดูรถก่อน
ค่ะแม่พวกหนูดูรถแล้ว
โอเคลูกงั้นเดินมาเลย
โหแม่อะ
มุมนี้สวยมากถ่ายรูปให้หน่อยสิ แต่งตัวแบบนี้ไม่แก้ผ้าเลยละหนู ว่าไงนะคะป้าเปล่าเราแค่ถามดู บางอย่างถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครว่าปะ
แม่ช่วยด้วยหนูลงไม่ได้ชิงช้ามันสูงมาก
โอ้ยแม่ก็ลงไม่ได้เหมือนกันลูก
โอ้เมื่อไหร่แม่กับพี่จะเลิกเล่นสักทีเนี่ยไร้สาระจริงๆหัวจะปวด
โหลูกอะหมดสนุกเลยเชอะ
โอ้ไม่สนุกเลยอ่ะอดเล่นเลย แม่คะหนูขอซื้อดินสอยักษ์ได้ไหม
ซื้อดินสอปกติก็พอแล้วลูกจะเอาทำไมดินสอยักษ์
ฮ่าแม่หนูอยากได้ดินสอยักษ์อยากได้อ่ะแม่อยู่ไหนแม่แม่ค่ะอยู่ไหน
ลูกอยู่ไหนลูก
แม่แม่อยู่นี่เองแม่ไปไหนมาคะรู้ไหมหนูวิ่งตามหาแม่ตั้งนานอ่ะ
แม่ก็วิ่งตามหาหนูเหมือนกันเหรอลูก
โอเคค่ะแม่ไหนๆเราก็เจอกันแล้วเรากลับบ้านกันเถอะ
ไปลูกกลับบ้านกัน โอ้ยลูกช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ด้วย
แม่แม่เป็นอะไร
แม่เป็นอะไรแม่ไม่รู้เลยลูกว่าแม่เป็นอะไรแต่ถ้าใครจับตัวแม่มันจะหมุนเอวตามแม่
โอ้แม่แย่แล้ว
ไปหาหมอกันลูก
ไปกันทุกคน
ไปกันไปกัน
แม่ช่วยด้วยหมามันจะกัดหนูแม่
หยุดวิ่งก่อนลูกโบราณเขาบอกหมาไล่ห้ามวิ่งนะลูก
หนูเคยหยุดวิ่งนะแม่แต่หมามันยังไล่หนูอยู่
งั้นถ้าหมาไล่แม่ไปก่อน
อ่าแม่รอด้ ไปกันแม่
เฮ้ยแม่อยู่จะเดินมาทางนี้
เฮ้ยมีอะไรลูก
ก็ป้ายอันนี้มันบอกว่าห้ามผ่านไงแม่
เอามีป้ายห้ามผ่านด้วยลูกเอายังไงดีลูกจ๋า
แต่แม่คะป้ายอันนั้นห้ามรถผ่านไม่ใช่หรอคะแม่
ไม่มีไม่มีไหนรูปรถเขาบอกว่าห้ามคนผ่านก็ห้ามผ่านสิ
เออเชื่อพี่เถอะลูกงั้นเรากลับกันเถอะ
โอเคค่ะแม่ แผนนี้สำเร็จแม่ไม่ต้องเข้าห้าง แม่แม่หนูขอซื้อรองเท้าได้ไหมว่าสวยดี
ซื้อเลยลูกกี่คู่ก็ได้ลูก
ขอบคุณค่ะแม่หนูจะเหมาหมดเลย แม่หนูขอซื้อตุ๊กตาหมีได้ไหม
ได้เลยลูกแม่ก็จะซื้อตุ๊กตาปลาหมึกเหมือนกัน
เย้เย้เย้ขอบคุณค่ะแม่ นะคะหนูสงสารพี่คนนั้นจังเลยเขาคงหิวน้ำน่าดูหนูขอน้ำไปให้เขาได้ไหมคะ
อ๋อได้สิลูกเอาไปเลยลูกเอาไปเลย
ได้ค่ะแม่พี่คะพี่คะหนูเอาน้ำมาให้ค่ะพี่กินเลยนะคะโอ้โอ้โอ้กินเยอะๆนะคะพี่
เออคือพี่ไม่หิวน้ำจ้ะ
เออแม่คะแม่คะพี่เขาไม่หิวน้ำค่ะ
อ๋อถ้าไม่หิวก็เอาคืนมาเลยลูก
งั้นหนูขอคืนนะคะ
งั้นเรากลับบ้านกันนะลูกเนาะ
ประกันค่ะแม่พี่เขาไม่หิวน้ำ
เฮ้ยใครบอกว่าเราหิวน้ำเชอะไม่กินหรอก